สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Auto Fighter Jets วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกประสบการณ์การยิงอันดุเดือดและเร้าใจของ Titan Gunner Tank โดยเริ่มจากภายนอกตัวรถถัง Titan Gunner มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันล้ำสมัยและเต็มไปด้วยเกราะหนาแน่นที่สะท้อนถึงพลังอำนาจในสนามรบได้อย่างชัดเจน แผ่นเกราะเสริมหลายชั้นถูกออกแบบด้วยมุมเหลี่ยมคมและขอบที่แข็งแกร่ง ไม่เพียงให้ภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามแต่ยังสื่อถึงความทนทานต่อการโจมตีอย่างหนักปืนใหญ่หลักที่ยาวและแม่นยำติดตั้งอยู่บนป้อมปืนที่สมดุล ทำให้การหมุนและการเล็งขณะยิงเป็นไปอย่างลื่นไหล อาวุธรองอย่างปืนกลและแท่นยิงมิสไซล์ถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ครอบคลุมรอบทิศทาง ตีนตะขากว้างและแข็งแรงสามารถลุยผ่านพื้นที่ขรุขระ ซากปรักหักพังทรายและสภาพแวดล้อมในเมืองได้อย่างมั่นคง เสริมด้วยไฟและเซ็นเซอร์ภายนอกที่ให้ความรู้สึกแบบทหารไซไฟสมัยใหม่ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมของ Titan Gunner ทั้งน่าเกรงขามและสมจริงอย่างยิ่งในฉากการยิงต่อสู้ ในส่วนของภายในห้องควบคุมและระบบภายในของ Titan Gunner ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพการควบคุมและความสมจริงในการรบตำแหน่งของคนขับและคนยิงถูกจัดวางอย่างเหมาะสมตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมหน้าจอดิจิทัลขั้นสูงระบบเล็งเป้าความละเอียดสูงและข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ผนังภายในเสริมความแข็งแรงเบาะนั่งดูดซับแรงกระแทกและพื้นที่กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริงสถานีพลยิงมาพร้อมระบบมองภาพความร้อนและระบบช่วยเล็งทำให้ฉากการยิงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและแม่นยำแผงควบคุมต่างๆมีไฟส่องสว่างชัดเจนลดความสับสนในสถานการณ์กดดันสูงการออกแบบภายในทั้งหมดทำให้รู้สึกราวกับอยู่ในศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่ทรงพลังทุกปุ่มและคันโยกมีหน้าที่ชัดเจน ด้านสมรรถนะ Titan Gunner โดดเด่นอย่างมากโดยเฉพาะในฉากการยิงและการต่อสู้ปืนใหญ่หลักให้พลังทำลายสูงควบคุมแรงถีบได้ดีทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้โดยไม่เสียความแม่นยำเสียงและเอฟเฟกต์การยิงเพิ่มความสมจริงทำให้ทุกนัดรู้สึกหนักหน่วงและทรงพลังเครื่องยนต์ให้แรงขับที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถถังขนาดใหญ่ช่วยให้เปลี่ยนตำแหน่งได้รวดเร็วหลังการยิงการหมุนป้อมปืนลื่นไหลและตอบสนองไวซึ่งสำคัญมากในสถานการณ์ต่อสู้ที่รวดเร็วระบบกันสะเทือนช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำให้ปืนยังคงนิ่งแม้ขณะเคลื่อนที่ไม่ว่าจะยิงระยะไกลหรือปะทะระยะประชิด Titan Gunner ก็ยังคงประสิทธิภาพการโจมตีอย่างสม่ำเสมอ ในด้านความปลอดภัย Titan Gunner ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่อันตรายเกราะป้องกันขั้นสูงช่วยลดความเสียหายจากการยิงตรงและแรงระเบิดระบบดับเพลิงภายในทำงานอัตโนมัติเมื่อเกิดความเสียหายรุนแรงปกป้องลูกเรือและระบบสำคัญระบบควบคุมฉุกเฉินและการสำรองช่วยให้ยังคงควบคุมรถได้แม้ระบบหลักขัดข้อง วัสดุภายในแบบกันแรงระเบิดช่วยลดการบาดเจ็บจากแรงกระแทก และระบบเตือนภัยล้ำสมัยจะแจ้งเตือนเมื่อมีภัยคุกคาม อาวุธร้อนเกินหรือกระสุนใกล้หมดทำให้รถถังคันนี้ยังคงพร้อมรบในสถานการณ์โกลาหล จุดขายสำคัญของ Titan Gunner คือเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากรถถังทั่วไป การผสานระหว่างพลังยิงมหาศาลดีไซน์ล้ำยุคและระบบเล็งขั้นสูงทำให้มันโดดเด่นทั้งในเกมและฉากภาพยนตร์การรบ กลไกการยิงให้ความรู้สึกหนักแน่นและสะใจ สมดุลระหว่างการโจมตี การป้องกันและความคล่องตัวถูกปรับมาอย่างลงตัว รองรับทั้งสายบุกและสายวางแผนอาวุธและรูปลักษณ์สามารถปรับแต่งได้ เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานและเพียงแค่การปรากฏตัวของ Titan Gunner ก็สามารถกดดันศัตรูให้ต้องตั้งรับทันที ในเรื่องของราคา Titan Gunner จัดอยู่ในระดับพรีเมียมสะท้อนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงและพลังการรบที่เหนือชั้น ไม่ว่าจะมองในมุมของเกมหรือแนวคิดเชิงทหาร รถถังคันนี้ย่อมมีต้นทุนสูงจากเกราะหนา ระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธทำลายล้างหนักราคาที่สูงนั้นคุ้มค่ากับความทนทาน พลังยิงและความได้เปรียบทางยุทธวิธีเหมาะสำหรับผู้เล่นหรือฝ่ายที่ต้องการครองสนามรบในระยะยาว แม้จะไม่เหมาะกับผู้เริ่มต้นแต่ผู้มีประสบการณ์จะเห็นคุณค่าที่แท้จริงของมัน สรุปแล้วประสบการณ์การยิงของ Titan Gunner Tank คือการผสมผสานระหว่างพลังความแม่นยำและความยิ่งใหญ่ทางภาพตั้งแต่ภายนอกที่ดุดันภายในที่ล้ำสมัยสมรรถนะการรบที่ยอดเยี่ยมไปจนถึงระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง รถถังคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อครองสนามรบอย่างแท้จริง ด้วยจุดขายที่ชัดเจนและตำแหน่งระดับพรีเมียม Titan Gunner จึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับฉากการต่อสู้เข้มข้น และเป็นรถถังในฝันสำหรับผู้ที่ต้องการความรู้สึกของพลังอำนาจทุกครั้งที่ลั่นไกยิง